สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวทองสิมาย้อมผมให้น้องสาวมื้อนี้ แต่ก่อนมีแต่เพิ่นย้อมให้เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดให้เพิ่นมื้อนี้ สาวทองก็ย้อมได้แหละ แต่มื้อนั้นพู้นเนาะ กะสีกะประมาณนี้ แต่กี้มันแดงเนาะ อันนี้มันก็สิเป็นออกแบบบลอนๆ เขียวๆ หน้าก็สิมืดๆ จักหน่อย กล้องมันแบบจักจะได้ถ่ายแบบมืดๆ แจ้งๆ มืดๆ แจ้งๆ
มันแสง
แสงนะ
มื้อนี้เฮากะสิมาย้อมผมให้เพิ่นมื้อนี้ แต่เก่าเพิ่นย้อมให้เฮาเนาะ มื้อนี้เฮาสิย้อมให้เพิ่น รับจ้างล้าง <coughs> หน้าบ้าน <coughs> รับจ้างอันล้างหน้าบ้านเด้
ล้างหลายคนอยู่เด้อ
ฮะ
ปันกัน หลายคนอยู่ไหน ปันกันใส่คนละปอย
เออ ปันมา
ใส่คนละเส้นก็พอแล้วเนาะ เพิ่นรับจ้างเดียว
บ่เป็นหยัง จะโดยเห็นล้างหลายคนก็เลี้ยงข้าวเที่ยง
แม่น เลี้ยงตำกล้วยเนาะ กินตำกล้วยแหละ ทั้งแต่สิวนี่มันบ่หายเทื่อ
เดี๋ยวมา
มีแต่ในนี่
ดูแล้วแล้วนานเนาะ
อันนี้ไฟได้นี่นะ ขามันก็ขึ้นมาอีกนะ
มันต้องขามันไฟ ถ้ามันบ่เป็น
ถ้าเป็นบ่เป็นแล้วต้องเอาตะกี้อัน
เจ้าของเพื่อนเลย
ใช้อัน ใช้ผ้าสีดำนี่ใช่ไหม
เพราะอยู่เทิง เพราะเจ้าของ กินตำกล้วยนี่มีแต่อยากสมัครเนาะ เตรียมสิย้อมผมให้เพิ่น ให้น้องสาว ยังเหลือห้องน้ำเนาะ ยังบ่ได้ล้าง ห้องน้ำล้างบ่ยากดอก จับสายยางฉีด ฉีด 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 แล้วก็ล้างออกไว้ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ตอนแลงก็ได้อาบ มื้อนี้น้องสาธิตก็บ่อยู่ น้องสาธิตไปนา ไปนานำน้องชินเนาะ น้องชินก็คือน้องชายของสาวบุญ น้องชายของสาวบุญ เพิ่นไปนามื้อนี้
ลงไปเลย เปียกเลย
เดี๋ยวสาวทองก็สิไปหาสาวเย็นอยู่ เดี๋ยวย้อมผมให้น้องเพิ่นก่อน ให้น้องสาวก่อน พอย้อมแล้วแล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกหยัง เวียกบ้าน <laughs> เวียกในเฮือนในซานเนาะ เฮ็ดทุกอย่างถ้าอยากสวย <laughs> อ่ะ นั่งบัดนี้ มานั่งแทนที่เพิ่น
สบายดี
โอ้ย โอ้
นั่งไว้พร้อม
ว่าเฮา
เอ้า บ่ได้ใส่อะไรนี่ บ่ได้ใส่ผ้า เอาในผ้าใส่นี่
ยาดอก ยายา
มันถึกช่อเสื้อ
นี่สิเด้อ
ขอเสื้อสิ
บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นเก่าแต่หึงเลยฝีมือเพิ่น
อันมันแดดเนาะบ่ได้เอาอัน ไปต่างมาอันนั้นใบ ว่า ระหว่างสะท้องเฮ็ดกับเพิ่นเฮ็ดว่า
บายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใส่เวลาสำไหน
ว่าผู้ใดสิไวกว่ากันเนาะ
หัวสิเลย
ก็สิซ่าๆเออ
โอ้เฮ็ดไปยังสะแท้
เฮ็ดซ่ามันจึง
โอ้ยคือได้นอนตากแดดเนาะป่ะ
บ่ได้เอาแค่ผ้าตังมาหั่นน่ะ
มือสร้างเฮ็ด
ว่ายังสิมัดผ้าตังอันมุงหม่องข่อยนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เด้
เอาพุดลักเฮ็ด
เด้
ทำ
พูดละเด้กอันเสื้อเก่ามันหั่นเด้แล้วก็
เออ
อันก็นี่เหรอ
มันขาดสิติตอนนั้นมันขาด
มันขาดซื่อๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ผ้าตังผืนใหม่เด้
ตอนนี้นี่ขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเฮ็ดช้าบ่ได้ดอกเพราะว่า ต้องให้เพิ่นไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดขี่ไว้ดิ
แม่น เฮ็ดสีไว้เดี๋ยวมันค่ำบ่คุ้มเวลาเนาะ
เฮ็ด
มืออาชีพมืออาชีพ
แต่เพิ่นนั่นอะไรเบ้านั่นเพิ่นยังตกใจนะ เวทใบยันบาบ่นะ น้องชายทิพย์ก็อยู่
บ่อยู่ไปหน้า
เลยมีผู้ซะ เปลี่ยนผู้ซาหัวหายแล้ว
พูนผัดยามบุญพุ่น คนหลายๆบุญ มาซอยกัน
มาสะ
เดี๋ยวเที่ยวนี้ก่อน
จะเข้าไปสอบเด้อลูกเด้อ
มีเงินก่อนซื้อสีมาอีก สีเริ่มเบิดเลย
น้ำตา
ซื้อมาแต่ปีกาย
ก็แต่สงกรานต์
ตั้งแต่พ่อของข่อยกี่คนจักเนาะ
ซื้อตั้งแต่สงกรานต์
ก็แต่สงกรานต์และกะบ่ได้ซื้อเลยและกะ
ตั้งแต่พ่อหวยซื้อขนมมาขายกี่คนจัก
แม่นก็แต่ไปพร้อมไปเฮาไปตอนแรกหั่นเด้
อืม
อ๋อ
เฮาไปตอนแรกว่าเขาสิมาโกกหั่นนะ แล้วก็ไปซื้อสีกัดสีหยังแต่ตอนนั้นแหละก็บ่ได้ซื้อเลย
แม่แล้วมันน่ะ
สร้างก็สิเฮ็ดไวกว่าลูกมือเนาะลูกมือนี่เฮ็ดแบบงอมๆ
เจ้าก็สร้างว่าแท้ สร้างลูกมือก็เฮียนมาจากสร้าง
ลูก ลูกมือเฮียนมาจากสร้างอาจารย์กับลูกศิษย์เนาะ
แล้วก็สิย้อมให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ สิได้ไปเฮ็ดเวียก
ก่อนสระผมนี่ก็สระเอาก็สระเอาทุกคนบ่แม่นเก่า
ดึงดิ
เจ็บแล้วเพิ่นเด็ดกันแล้ว
เจ็บคนแล้ว บัดมัน2-3มื้อยังบ่เซาจัง สระเอาก็สระบ่ได้สระ
สีขูดๆนะติ
บ่ได้เกา
ขูดแถวนี่แดงเบ้อ เอาเอาส่ง
ยังนะ ฮะ
ขาต้องฟอง
โอ้ขาตกกอง
ได้แม่เอาลูกมาปุ้มผู้ใด
ไปนั่งยังได้ขาตกกอง
แม่เมื่อแต่เสริมสวยเนาะลูกก็ตกป้อง
เจ็บบ่บ่ให้กินนมเนี่ย
โอ้ยนั่งอยู่ซื่อๆก็ให้ขาตกปอง
พอไปนางเดียวอ่ะ มัน
ไม่ใช่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บบ่
บ่ กองกันให้อีก
เออฟองลูกฟองใส่ฟองนี่ ปีนี้นะฟอง เจ้ามันโยนพอ
แม่นเหรอเห็นโยนพออายตัวอุ้มก็มีแต่ฟอง
เอาลูกมาลูก
ฮะ
อยากไปนะ
ได้
อยากไปหน้าก็ไปแล้วแหละบ่ได้ว่าหยัง
อย่างลูกเจ็บแผล เจ็บแผลบอกดิ เจ็บอยู่นี่โอ้หัวเข่านี่
หูอยู่ว่ามันเจ็บยังเอาขาลง
เจ้าแล้วเนาะ อะไรบ่ โอ้กำลังเก่งเลยแม่เห็ดเบาเพียงเช้าลูก
มีผิดมีภัยดิ
เอายังถึงไหม
กำลังเพิ่นก็ได้ เป่าขาเจ้าของดีกว่า
เอาบอกขายของอะไรเช่าดิ
แม่นเป่าขาเจ้าของดีกว่าคือผีเผาใหม่นี่
มึงอย่าไปอย่างไปอย่างหมด
ลำคืออยู่
แดดก็ซึ่งอีกก็เนาะ
เพราะว่า
อีกเครื่องหนังเลยแดด
ตอนนั้นเฮ็ดอันนี้นะก็อันนี้นะ
มันต้องเฮ็ดผ้าม่านอย่าอวดมันต้องเอาผ้าม่านเนาะ
แม่น ต้อง
ดึงเอาเนาะ
เวลานั่นก็รูดเนี่ยเวลานั่นก็เปิด
ซื้อต้องไปซื้อผ้าม่าน
ผ้าม่านเดียดธรรมดาก็ได้
แม่น ซื้อแพรผ้ากั้งอะนะ
ยังห้าผูกมัน
ถ้าผ้าม่านมันสิดูแพงไปเนาะ <laughs> แพรผ้ากั้ง
ไปแล้วแบบลูกค้าเลือกแดดช่องตาลูกค้ามาได้
แพ ซื้อแพรผ้ากั้งบ้านเฮานะบางๆนะ
พอได้บาง
ว่าบางๆนะกับแผ่นละ40-50พุ่นได้ประจอยเอ้ย
บอก
เออ
บ่แม่น70แล้วติเดี๋ยว
จักและตอนนั้นซื้อยัง40เลย
นี้ขึ้นแล้วละ
แค่แพงบางซื้อก็ได้ ไฟใหม่ตลาดรักแปดว่ะ
เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี่
เห็นก็เจ้าแช่อยู่นะ
เห็นนั่นเห็นพัดลม
เพราะแล้วล่างหมด
เพราะว่า มันเถื่อไฟอันนี้เนาะ ไฟอันไฟฟ้าช็อตไฟฟ้า
ใช่แบบวงจรดิ
บ่มีแนว ดีดแนวงับ
ยังมันติดมือมันยังขึ้นเลย
ตัดก็คือกัน ถ้าแบบว่าเพิงมัน
บ่
นั่นเนาะ ของมัน
ถ้ามันได้ไหม้แล้วเนาะ ตัดมันก็ไหม้คือเก่า แล้วไฟมันลุกไป
ไฟมันลุก ผมเพิ่นก็หนาๆ โอ้
ผมดก ขนาดล่นออกเป็นกำเป็นกำแต่ละมื้อ
ถ้าอันกองขยะน่ะ ถ้ามันนั่น ถ้ามันแห้งอะ ขีดแล้วก็ไฟใส่
สิจูด สิจูดนำ
กระสอบกระสอบนะ
กระสอบมันสิ
จูดก็เลอะ ไฟโนเบาละ
หม้อกระสอบมันกระสอบตัดเลย ไปจูดที่
กระสอบตัวมันที่ว่า
สองอันที่บ่ จูดบั้งประทัดอะ
ก็นึกว่ามัน
จูดบั้งโคกหรอก แตกตั้มกับแม่นไฟลุกเลยเนาะ
แม่น เป็นยิงใส่เลย
เป็นยิงบั้งไฟอันน้อยใช่ปะ เดี๋ยวนี้สบายสบายเนาะ ไปงานศพเดือน
เพิ่นจูดกะนั่นละติ
ไปงานศพนี่ โอ้ย เพิ่นปูพรมให้ย่างอีก เพิ่นให้เกียรติคักเพิ่น
บ่เอา
เกียรติก็บ่เอานะ
บ่แม่น เฮาน่ะไปงานศพเขาหั่นนะ เฮาได้ย่างพรม ไปแบบ เดี๋ยวนี้มัน
ตายไม่ตายไม่เสีย
รีบตายได้แล้ว โล่งกะบ่ได้นั่นแล้ว
ยิ่งแบบเสียงแอ้เนี่ย โอ้ ยิ่งเกลียดเลย บ่มักเลย
ย้าน
ถ้าได้ยินเสียงแบบว่ารถแห่ศพเนาะ แบบดัง
ย้านนะ
แอ้เนี่ย โอ้ย
อันอยู่เวียงหั่นนะป้าจ้อย เวลาเพิ่นไปถิ่มผี อันคนเข้าพระเจ้าหั่นนะ ใส่แต่หีบแล้วก็เอาผ้าขาวปก แล้วมีคนใส่ชุดขาวๆนะ นั่งไปหลังรถวีโก้สองสามคนเท่านั้น แต่ก็มีเสียงอันนั้นมานำหลัง บางคนก็บ่มีเลย ขี่วึดไปแต่เช้าๆ เขาจะแบบ อ่ะ มันอีหยังวะ เดี๋ยวเบิ่งเห็นหีบ
มันก็ผีใด
ยิงจักลูกวะ
สอง สาม
ยิงใส่ข้างนั้น
คือดัง คือดัง คือสิจูบอยู่ไกล
อ้าว บั้งไฟเนาะ บั้งไฟ
เอาปานนี่ละ ซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละ
ก็ยิงใส่
อันเสียงแอ้แอ้นะ โอ้ บ่ต้องมาใกล้
ธรณีกันแสง
บ่มัก
ตาย้าน
บอกตรงโลด อย่าเฮ็ดแบบซี่ให้ สมมุติว่า <laughs> อย่ามาเอ๊ะเอ๊ะ
เอาเสียงเพลงโลดนะ คือหมู่นี่
ตาทอง ตาทองมักแบบ เปิดเพลงแดนไปโลด
ดึงอันนี้นะ
จักอันผู้ใดนะที่ว่าอัน
ลำบากกันอยู่โลด โอ้ย
ได้ยินว่าบ่าวทองมีเนาะ เพิ่นเว้าหั่นเด้ เพิ่นไปอัน ไปงานส่งสการของญาติเพิ่นนี่แหละ แท้จริงอะ ลาวสั่งไว้เลยได้ ว่าถ้าลาวตายนะ แบบว่าบ่ให้เปิดแบบนี้นะ ให้เปิดเพลงที่ลาวมัก ยังบ่เปิดให้ลาว ยังไปเปิดอันเอ๊ะแอนี่ โอ้
ธรณีกันแสงนี่
ทั้งที่สิแบบ เปิดให้ลาว
เปิดเพลงเป็นแดน
เด้เฒ่านี่ พ่อไอ้แตนนะ พรศักดิ์บ่ พรศักดิ์ติ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
อันเพลงที่เรามัก
ก่อนช่างๆ แล้วกูเฮ็ดอะไรบอกมากก็อย่าเอานี่ก็ได้ นี่ก็ได้
โอ้ ว่าไปถิ่มผีแล้วเปิดเพลงฟังไปม่วนเดียว
มันก็แบบคือคลื่นเนาะ มันก็แบบ
ก็บ่ได้เป็นตาย้าน บ่ได้เป็นตาค้อย
บ่แม่นคนอยู่มันบ่เศร้าหั้นนะ
มันก็
อันนี้คนอยู่มันก็ คนอยู่แล้วใจสิ
บ่ไหวเลย
แอแออยู่บ่
ไม่ดีรอ มันแหบ ครีมอันก็ใส่ครีมมันนี่นี่
แดดยามมื้อแลงเนาะ
ป้าจ้อยอย่าใส่เด้อครีมกันแดดเด้อ มันบ่อยู่
ซื้อแนวกันแดดมายากยังหมดเลย
20,000 ติ
เพราะว่าครีมไผว่าว่ากันแดด
หมวกปุ๊บเนาะ
หมวกกับกุ๊บกับอัน
แพ
ลม
แม่น แล้วก็แพจ้องเนาะ
จ้อง
ครีมบ่มีกันแดด
ถ้าใส่กันแดดหน้าเหลือมาเมาคือเก่า
แม่น
ยิ่งทาก็ยิ่งดำ ตากแดด
ยิ่งทาแบบยิ่งเบาะหนา
เฮ้ยว่าป้าจ้อยดำหน้าหน้าแหล่ปาน
ก่อนยิกก่อน
ตื่นมาหัวเลาะหน้ามืออะ เจ้ย หน้าเจ้าคือดำแน่จ้ะ
เฮามันดำ
ข่อยเอาหน้า
มันแดงน้ำนี่นะป้าจ้อย
เอาหน้าสู่ดินว่ะหลังสู่ผ้าว่ะ
เออ มันแดง น้ำมันฮ้อนแฮงเนาะป้าจ้อยเนาะ เฮาเอาแบบ เฮาเคี่ยนหน้าบ่ได้ แต่แบบมันแห้ง
แบบมันแหมไม่ดีดอกเนาะ
ไหม้แถวนี้
บ่ได้เห็นหน้าหลายปีแล้วข่อยก็ได้
ดำแล้วก็บ่ได้ทาครีมมันคือ
อยากนอน
มันก็ย้อมผมเลยสิ ไปลัก
ขึ้นไปแล้วหลับบ่
แม่นได้
บ่ได้แล้วเจ้า อู้แล้วเจ้า
แม่นกลับมาหยังยังบ่แล้วเลยเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่เลยเนาะ นอนหลับเลย
ข่อยจับมีดโกนถากก็ได้ข่อย
ถากเอาสีนี่
ถาก
ถากเอาสีคืนบ่
ถากเอาสีคืนนะข่อย
ได้บ่ทำผมแล้วเนาะ
ถอนทุนคืนได้ดิ
แม่น กลับมายังอีหยังยังบ่แล้วเนาะ ห่วย จับมีดโกนมาถากคืน
ถอนเอาคืนได้ดิ
แม่น อุตส่าห์เฮ็ดให้ว่ามาว่างานสิแล้วเนาะ
กลับมาบ่แทงนอนอยู่แล้ว
กลับมานอนกลนกึกกึกอยู่ ห่วย บ่แม่นนะ เฮาก็ย้อมผมให้เพิ่นแล้ว เฮาก็สิไปธุระต่อ ให้เพิ่นอยู่เฮือนถ่า บ่แม่นอยู่ซื่อได้พ่อแม่พี่น้อง ทำความสะอาดพร้อม บ่แม่นอยู่ซื่อได้ สาวทอง สาวทองบ่เคยเฮ็ดได้แบบนี้ได้ เฮ็ดต้องมีผลประโยชน์ กินข้าวก็ให้กินแหละ มาย้อมสีผมใหม่อีกบัดนี้ โอ้ย
เอาเจ็บไปแทง อ้าว ลูกยายอันนี้กะเจ็บ เจ็บ เอาไปแทงเจ้าของ
มันเอาหยังไปแทงเลยป้าจ้อย เออ เหล็กนั่นน่ะ
เหล็กตัดเล็บแทงเจ้าของแล้วก็เจ็บ เจ็บ
เป็น
บ่เจ็บก็บ่จักความสิว่าแล้ว
จักสิเว้าว่าจังได๋ดี
ตัวไปจิ้มก็ไปจิ้มก็ ตัวอย่าจิ้มแฮงเลย มันเจ็บ ไปแทงเลย ดังอยู่
ห้องน้ำนี่ล้างเลยบ่ ล้างแล้วเปิดน้ำใส่เลยเนาะ
ให้กาดล้างก็ได้ดอกนะ
มันน่าสิแห้ง
จับสายยางฉีดซื่อเนาะกะ
ฉีด โอ๊ย โถส้วมมันนะเธอ
เออ ต้องอันน้ำยาง
ต้องขัดเด้อ
ก็ขัดติ มันสิยาก
มันเหลือง
เออ ไปเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนเนาะ ห้องน้ำให้กาดฉีดก็ได้
แล้วแล้ว ยังรอแต่สระอย่างเดียว
เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ บอกเบิ่ง เฮ็ดแบบนี้เด้อ
ฮอดเวลาป้าจ้อย ป้าจ้อยเดี๋ยวเบิ่งก่อน ไปอันนั้นเนาะ หึ แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
สีเดียวกันเจ้าของข่อย
ของข่อย
เรียว 35
มืดกว่าของเจ้า ออกเขียวๆเนาะ
มันออกแดดแล้วมันสิเขียว
เพราะแม่นบ่แล้ว มันสีเดียวกับของข่อยนะ นี่ประมาณนี้
เออ สีหลุดไวอยู่
แต่เฮากะสระสองเทื่อแล้วก็ยังหลุดอันนี้ โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะแล้วเลยเนาะ ย้อมผมให้เพิ่น กะย้อมแล้วซื่อ ยังบ่ได้ล้างเนาะ เดี๋ยวให้น้องสาวล้างต่อ เดี๋ยวสาวทองก็สิไปธุระต่อ บ่ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวสาวทองก็สิไปก่อน แล้วก็ให้เพิ่นอยู่เฮือนถ่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โอเค พ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่า พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองกะสิกราบคำว่าสบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ